สวัสดีค่ะ ดิฉัน Aekjira Kuyyakanont รหัสนักศึกษา 5401002630166 วันนี้เราจะมาสร้างภาพเขียนแบบขั้นพื้นฐานกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ก็ให้เราเปิดตัวชิ้นงานขึ้นมานะคะ 1 ชิ้น ในที่นี้จะเปิดตัวชิ้นงานที่ชื่อว่าก้านถีบขวานะคะ ต่อมานะคะ ให้เราเลือกที่ไฟล์ค่ะ เราจะเลือกคำสั่ง Make Drawing from Part นะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกที่ A4 Landscape ค่ะ ตัวนี้นะคะ กด Open ค่ะ เสร็จแล้วก็โอเคนะคะ เราจะเห็นว่าในตัวของตารางเนี่ย มันเยอะเกินไปนะคะ เราใช้ไม่หมดเท่านี้หรอกค่ะ เราก็ทำการเพิ่มเติมหรือว่าลบในสิ่งที่เราไม่ต้องการ ในที่นี้เราจะสร้างตารางตามนี้ค่ะ การแก้ไขตารางนะคะ ก็ให้เราคลิกขวาที่ตัวชีต1นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ edit sheet format นะคะ คราวนี้เราก็สามารถแก้ไขหรือว่าลบเปลี่ยนแปลงได้แล้วค่ะ โอเค ในที่นี้นะคะ เมื่อเราแก้ไขออกมานะคะ เราก็จะได้ตารางตามนี้นะคะ เมื่อเราได้ตารางตามนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มสร้างภาพเขียนแบบกันเลยนะคะ ต่อมาเราก็จะสร้างภาพเขียนกันนะคะ ให้เราก่อนอื่นให้เรากำหนดค่าในส่วนนี้ก่อนนะคะ ให้เราคลิกขวาให้เลือกที่ property ค่ะ เสร็จแล้วให้เราเลือกชนิดนะคะ เป็นแบบ first angle นะคะ type of projection นะคะ เป็นแบบ first angle คือมุมมองที่1นะคะ เสร็จแล้ว ซึ่งจะเป็นระบบภาพฉายสากลนะคะ เสร็จแล้วก็ติ๊กโอเคค่ะ ต่อมาให้เราคลิกที่ View นะคะ View Clarity นะคะ ใน Text Pane นะคะ จะเห็นว่ามีภาพของชิ้นงานก้านถีบขวาในมุมมองต่างๆ ปรากฏอยู่นะคะ ก็ตามนี้นะคะ โอเค ให้เราเลือกภาพมุมมองที่เป็นด้านขวานะคะ ลากลงมาวางเลยค่ะ เราจะพบว่าเมื่อเราลากลูกศรไปทางขวานะคะ ก็จะปรากฏภาพออกมานะคะ อีกด้าน ซึ่งอันนี้คือภาพด้านหน้านะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกวางค่ะ เมื่อเราพอแล้วนะคะ เราเอาใช้แค่นี้พอแล้วก็ติ๊กถูกค่ะ โอเค ต่อมาให้เราเลือกให้เราลากภาพ ISO เข้าไปนะคะ Isometric ลงไปในชิ้นงาน จัดระยะให้ดี วางเลย โอเค ต่อมาเรามาเลือกกันนะคะ ชิ้นงานแรกนะคะ ให้เราเลือกในส่วนของ Display Style นะคะ ให้เป็นแบบที่2นะคะ Hidden Line นะคะ Visible ค่ะ โอเค ติ๊กถูก ต่อมาในภาพสุดท้ายนะคะ ที่เป็นภาพ Isometric ให้เราคลิกนะคะ ให้เราเลือกเป็นมุมมองแบบนี้นะคะ แบบ ชาร์ตนะคะโอเคถูก ต่อมานะคะเราจะใช้คำสั่ง center line นะคะในที่นี้ center line จะอยู่ที่ annotation นะคะเลือกที่ center line เอ้ยไม่ใช่ center mark นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือก เลือกในส่วนของตรงนี้นะคะ linear center mark ค่ะ เลือกที่วงกลมด้านในนะคะโอเคกับวงกลมกับรูเจาะ ข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วก็จะปรากฏเส้นขึ้นมาอย่างนี้ติ๊กถูกเลย ต่อมานะคะเราจะใช้คำสั่ง center line กันกับรูปนี้นะคะ เราก็คลิก center line นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือกเลยค่ะ บริเวณที่เราต้องการให้เกิดเส้น center line นะคะติ๊กถูกค่ะทำการยืดเส้นสักหน่อยนะคะ เนื่องจากเส้นสั้นไปหน่อย โอเค เสร็จแล้วเราก็ใช้คำสั่ง center line นะคะ กับด้านล่างเช่นกันค่ะ โอเค ตามนี้ค่ะ ติ๊กถูกค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการบอกขนาดชิ้นงานนะคะ ให้เราเลือกที่ Model Items โอเค เลือกตามนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเลือกในส่วนของกรอบด้านบนนี้นะคะ ให้เราเลือกที่ Entire Model นะคะส่วนตัวของ Dimension นะคะ Dimension เราจะเลือกทั้งหมด 3 ภาพด้วยกันก็คือตัวนี้ ตัวนี้ และตัวนี้นะคะ ติ๊กถูกที่ Import Item into All View ด้วยนะคะ เมื่อได้ตามนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะติ๊กถูกนะคะ ก็จะพบว่ามันก็จะกำหนดมันก็จะให้ขนาดเรามาเรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะจัดวางเส้นให้สวยงามอาจจะในที่นี้จะเห็นว่าจะบอกขนาดมีหน่วยเป็นนิ้วนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนก่อนนะคะแล้วเราก็มาต่อนะคะ เราก็จะเหลือไว้เพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ เราจะไม่เหลือไว้หมดขนาดนี้ เราก็ทำการจัดวางให้สวยงามนะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็เอาออกไปบ้างก็ได้ ทำการจัดเรียงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สะดวกต่อการ ดูนะคะ จะได้ง่ายขึ้นด้วย ก็จะได้ตามนี้นะคะ ต่อมาเราจะให้ขนาดเพิ่มเติมนะคะ เลือกที่ Smart Dimension เสร็จแล้วเราก็ใส่ขนาดแล้วก็บอกขนาดเพิ่มเติม เช่นมุมนี้นะคะ แล้วก็ตัวเส้นนี้ เรามาที่รูปด้านขวานะคะ ใส่ นี่ บอกขนาดตัวนี้นะคะ ก็ Smart Dimension ก่อน เสร็จแล้วเราก็ลากออกมานะคะ ก็เราก็จะบอกขนาดได้ ครบแล้วนะคะ ต่อมาเราจะเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตรงรายละเอียดทางการลบมุมนะคะ คือบริเวณนี้เราจะใช้คำสั่งโน้ตนะคะ คลิกลงไป เสร็จแล้วเราก็ ขอเลือกฟอนต์ก่อน ฟอนต์นี้ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์เข้าไปนะคะว่าลบมุม 3 มิล โอเค ตกลงนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อมานะคะ เราจะ บอกขนาดในส่วนของรูตรงนี้นะคะรูเจาะให้เราใช้ คำสั่ง hole call out แล้วเราก็เลือกที่ บริเวณรูเจาะนะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้ คลิกลงไป ก็จะขึ้นรายละเอียดมาหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูก ก็จะเป็นอันเสร็จนะคะ สำหรับ ภาพเขียนแบบของเรานะคะ สำหรับก้านถีบขวานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ